น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของผิวโลก และยังมีความจำเป็นต่อชีวิตของเรา เพราะเป็นส่วนประกอบของร่างกายถึง2 ใน 3 ของน้ำหนักตัว และช่วยในการลำเลียงอาหาร การไหลเวียนของเลือด ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย เช่น ปัสสาวะ เหงื่อ นอกจากนี้ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย ในการเกษตร การผลิตไฟฟ้า การคมนาคมขนส่งทางเรือ การป้องกันอัคคีภัย และยังมีประโยชน์ในการบริโภคใช้สอยโดยตรง อย่างการใช้เพื่อชำระล้างร่างกาย และเครื่องนุ่งห่ม และการนำมาประกอบอาหาร จึงเรียกได้ว่าน้ำเป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์มากมายต่อมนุษย์อย่างแท้จริง แต่ในปัจจุบันผู้คนมักใช้น้ำกันอย่างสิ้นเปลือง เพราะคิดว่าน้ำไม่มีวันหมดไป ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะคะ วันนี้เรามีวิธีการประหยัดน้ำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เราควรปิดน้ำเมื่อไม่ใช้ขณะล้างหน้า แปรงฟัน โกนหนวด ฟอกสบู่ และเมื่อล้างผักผลไม้จานชาม เราควรล้างในอ่าง หรือภาชนะ เพราะการล้างด้วยน้ำที่ไหลจากก๊อกน้ำโดยตรง จะใช้น้ำมากกว่าการล้างด้วยน้ำที่บรรจุไว้ในภาชนะเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ที่สำคัญ เราสามารถนำน้ำที่ใช้ล้างจานชาม ล้างแก้ว ล้างผัก และน้ำสุดท้ายที่ใช้ในการซักผ้า มาใช้รดน้ำต้นไม้ได้อีกด้วยค่ะ และเมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน ให้ใช้แก้วใบเล็กเสิร์ฟแทน เพราะบางคนดื่มน้ำไม่เยอะ หรือเราอาจจัดเตรียมเหยือกใส่น้ำไว้สำหรับเติมให้แขกบางคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะก็ได้ จะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองน้ำโดยเปล่าประโยชน์ไงล่ะคะสำหรับการล้างรถ ไม่ควรใช้สายยางและเปิดน้ำให้ไหลตลอดเวลา เพราะจะใช้น้ำมากกว่าการล้างด้วยน้ำและฟองน้ำในกระป๋องถึง3เท่าเลยนะคะ และถ้าที่บ้านคุณใช้โถส้วมแบบชักโครก ให้นำถุงพลาสติกใส่น้ำมาวางแทนที่น้ำในถังเก็บน้ำ ช่วยลดปริมาณการใช้น้ำได้เยอะเลยนะคะ และคุณไม่ควรใช้ชักโครกเป็นที่ทิ้งเศษอาหาร กระดาษ สารเคมีทุกชนิด เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำมากเกินไป แถมท่อยังอาจตันอีกด้วย หากคุณซักผ้าด้วยมือ ควรรองน้ำใส่กะละมังแค่พอใช้ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลาที่ซัก เพราะจะทำให้น้ำไหลทิ้งตลอดเวลา เป็นการสิ้นเปลืองไฟโดยใช่เหตุนะคะ แต่ละวิธีก็ทำได้ไม่ยาก อย่าลืมนำวิธีดังกล่าวไปใช้กันดูนะคะ จากนี้ไปฟังละครสั้นเรื่องพี่สอนน้องค่ะ
ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังไปอาบน้ำดีกว่า
เอาเร็วๆนะพี่จะได้อาบต่อ
ไม่ อากาศร้อนอย่างนี้ฉันจะแช่น้ำให้หนำใจเลย
เออเอาเถอะเร็วๆแล้วกัน นี่จะชั่วโมงแล้วนะยังอาบไม่เสร็จอีกเหรอทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ฉันแช่น้ำอยู่ในอ่างเนี่ย
จะแช่ทำไมเนี่ยแทนที่จะใช้ฝักบัว
แหมอย่าบ่นไปเลย ฉันเปิดน้ำใส่อ่างอาบน้ำไว้ให้แล้ว ฝักบัวก็ยังไม่ได้ปิด พี่เข้าไปก็อาบได้เลย
โอ้ยอ่างก็รองน้ำไว้แถมยังเปิดฝักบัวอีกเปลืองจริงๆทำไมไม่เลือกเอาสักอย่างล่ะ
โอ๊ย จะงกไปไหนเนี่ย พี่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำเองซะหน่อย ยังไงแม่ก็จ่ายให้อยู่แล้ว
ไม่ใช่งกถึงแม่จะจ่ายแต่มันก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะแทนที่จะมีเงินเอาไว้ทำอย่างอื่น
ค่ะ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 โอเคค่ะพี่ เดี๋ยวไปปิดให้ก็ได้รีบๆไปอาบเถอะ รดน้ำต้นไม้ดีกว่า โอ๊ย ดูสิ ต้นไม้เหี่ยวหมดแล้ว พี่ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ให้ฉันเลยเหรอ
ต้นไม้แกแกก็รดเองสิ
เออ เดี๋ยวรดเองก็ได้
เดี๋ยวก่อนทำไมแกต้องใช้สายยางรดด้วย ต้นไม้มีไม่กี่ต้นเองใช้บัวรดน้ำเอาก็ได้
ก็ฉันขี้เกียจอะต้องเดินไปเดินมาตักตั้งหลายรอบขี้เกียจเดิน
เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยรู้ไหมมันเปลืองกว่ากันตั้งเยอะ
จะรู้ได้ไงล่ะ ใช้อะไรรดก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนดิบัวรดน้ำมันไหลแค่ตอนเรารดแต่สายยางมันไหลตลอดไม่เห็นเหรอ
โห จริงเหรอเนี่ย
ประหยัดอะไรได้ก็ช่วยประหยัดเถอะจะได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายบ้าง ประหยัดน้ำอ่ะมันช่วยลดโลกร้อนนะ
เออ ก็จริงของพี่นะ งั้นต่อไปฉันจะประหยัดน้ำให้มากขึ้น จะได้ลดโลกร้อน ประหยัดตังค์ด้วย